หนุ่มมาริโอกับความรัก เจ็ด ปีค่ะ ไม่พร้อมแต่งแต่เตรียมมีลูกค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับเจ้าตัวนั้นนะคะ หลายคนคงจะทราบดีค่ะ กับจันจิแฟนสาวสุดที่รักเข้าปรึกษาและทำการฝากไข่กับศูนย์รวมบริการทางการแพทย์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับทางด้านของคุณมาริโอนั้น กับล่าสุดอัปเดตค่ะกับภาวะที่มีบุตรยาก จันจิแฟนสาวบอกว่าวันนี้เนี่ยจันเองมา consult ในเรื่องของการฝากไข่ จริงๆเป็นเรื่องที่หลายคนคิดว่าจะต้องรอให้พร้อมก่อนจะทุกอย่าง ทุกอย่างต้องมีตังค์ มีทองมีบ้านให้พร้อมก่อน แต่พอพร้อมอายุก็เยอะแล้ว แต่ว่ารังไข่ของเราเนี่ยมันไม่พร้อมไปกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นต้องเปิดอกพูดคุยกันแบบเต็มๆเลย และขอบอกทำไมเรามาที่นี่ก็คือเคยคุยกันกับพี่พุทธ เพราะพี่พุทธเนี่ยเคยบอกว่ายังไม่มีน้องเลย พี่จุ๋ยก็มีลูกยาก เราก็แบบเห็นในข่าวมาตลอด จันจิก็แซวพี่พุทธยังไม่มีลูกอีกเหรอ พี่พุทธเองต้องไปบวชแล้วนะ บวชแล้วมีลูกเลย แต่หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์พี่จุ๋ยประกาศข่าวว่าท้อง เราก็เลยรู้สึกว่าอนาคตเราเนี่ยอยากมีลูกก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม หาข้อมูลให้เรียบร้อยเมื่อฝากไข่ได้แล้ว จันจิอยากให้ทุกคนมารู้นะคะว่าการฝากไข่ไม่ได้น่ากลัว ไม่ได้ยาก ไม่ได้เจ็บปวดใดๆ สำหรับใครที่อยากจะมาฝากไข่ และไม่มีข้อมูลอะไรที่ จี เอฟ ซี จะมีทีมให้คำปรึกษาเราตลอดค่ะ เจอตัวต่อตัวในออนไลน์ด้วยก็ไม่ต้องกลัวนะคะ สามารถคุยผ่านไลน์ได้เลย จันจิเองก็คือยากในที่นี้คนที่อายุ สี่สิบ แล้วเขาไม่ได้สนใจในเรื่องการฝากไข่ เพราะในยุคสมัยก่อนมันคือมันมีน้อย จริงๆเนี่ยตัวจันจิอยากจะฝากตั้งแต่ปีที่แล้ว มันไม่มีเวลา ตอนนี้ก็เลยต้องขอในส่วนของคิวหมอ แม่งานนี้ก็คงต้องรอค่ะ เชื่อว่าทั้งคู่นั้นจะมีแผนอนาคตที่ดีต่อไปข้างหน้าอย่างแน่นอนแล้วค่ะ